สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะพามาไหว้พระธาตุนาดูนอยู่นาดูน จังหวัดมหาสารคามนี่แหละ บ้านเรานี่แหละ มื้อนี้ก็เป็นมื้อออกพรรษาเนาะค่ะ เขาก็จะมีเวียนเทียนกัน ซึ่งเราก็เลยจะมาเวียนเทียนที่พระธาตุนาดูนกันจ้า ตอนแรกก็คิดว่าจะมาตอนกลางวันแหน่ล่ะค่ะ แต่ว่าบรรยากาศมันก็ร้อนร้อนเนาะ มัน มันก็จะบ่คือตอนแลงเนาะ บรรยากาศมันจะได้ดี แล้วก็ความสวยงามก็จะได้กว่ากันเนาะค่ะ เขาเปิดไฟเปิดหยังมันก็สิงาม มื้อนี้คนก็จะมาเวียนเทียนรอบพระธาตุนาดูนหลายแหน่เนาะค่ะ ก็เริ่มมีคนทยอยมาหลายแล้ว แฮ่งค่ำคนแฮ่งตะหลายค่ะ เพราะว่ายามวันก็สิคือ ก็คิดคือกันนี่ล่ะว่ามันร้อน คนก็เลยเลือกที่จะมาตอนกลางคืนมากกว่า ซึ่งระยะทางระหว่างพระธาตุนาดูนกับบ้านของอ้อมนี่ก็บ่ไกลกันปานใดเนาะค่ะ ประมาณสิบกว่าโลเกือบยี่สิบโลนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ การเดินทางก็สะดวกแหน่ บ่ไกลนั่นนะ ขี่รถคราวเดียว ก็เลยเลือกที่จะมากันนั่นนะ ชวนกันไว้ตั้งแต่หลายมื้อแล้วล่ะว่าจะมาทำบุญที่พระธาตุนาดูนกัน ส่วนนี้ก็สิเป็นส่วนข้างหน้าเนาะค่ะ แต่ว่าส่วนทางพู้นก็จะเป็นหม้องเขาทำบุญกันจั่งซี้เนาะค่ะ ทางนี้ก็จะเหมาะสำหรับถ่ายรูปมากมากเลย สำหรับฝั่งทางพู้นก็จะเป็น อั่น หม้องดอกไม้ไว้ท่าทำบุญ เราก็จะไปเอาดอกไม้กันเลยค่ะ แล้วเราจะไปเวียนเทียนรอบพระธาตุนาดูนกันสามรอบเลยจ้า ตอนนี้ก็สิไปเอาดอกไม้กับธูปเทียนก่อน แล้วเราก็สิใส่เงินตามกำลังศรัทธาของเรานั่นแหละค่ะ ได้ดอกไม้กับธูปเทียนแล้วแล้วเราก็เตรียมตัวไปเวียนเทียนรอบพระธาตุนาดูนกันเลยค่ะ ช่วงนี้คนก็เริ่มทยอยมาหลายแล้วเนาะค่ะ ก็เริ่มมีคน อั่น มาเวียนเทียนกันหลายแล้วเนาะ ก่อนจะไปเวียนเทียนก็ขอถ่ายรูปพระธาตุนาดูนให้พี่น้องเบิ่งชัดชัดอีกสักรอบหนึ่งเนาะค่ะว่าสวยงามขนาดใด อันนี้ก็เป็นสถานที่หนึ่งที่หลายหลายคนรู้จักกันดีอยู่เนาะค่ะว่าเป็นพระธาตุนาดูน จังหวัดมหาสารคามกันค่ะ แล้วเราก็ไปเวียนเทียนกันเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นรอบที่หนึ่งของเราการเวียนเทียนเนาะค่ะ ย่างไป อั่น เวียนเทียนไปก็ไปพ้อ อั่น อั่น เพิ่นกำลัง อั่น เขาน่าจะบวงสรวงนี่ล่ะค่ะ บวงสรวงกับอิหยังนี่ล่ะ เพิ่นเอาสงสัยเอามาถวายนี่ล่ะค่ะ ก็เพิ่นก็พากันบวงสรวงเนาะ ก็เลยหยุดถ่ายรูปนิดนึง เราก็เลยเวียนเทียนต่อ อยากบอกว่าพระธาตุนาดูนนี่ยามคืนสวยงามมากเลยค่ะ เพราะว่ายามวัน อั่น แดดมันสิส่องแหน่เนาะ แต่ถ่ายรูปบ่ค่อยชัดปานใดเนาะ หลายหลายครอบครัวก็พากันมา อั่น ไหว้พระธาตุนาดูนเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นสถานที่ที่เรานับถืออีกสถานที่แห่งหนึ่ง ก็ย่างมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นรอบที่สามรอบสุดท้ายแล้ว แล้วแล้วเราก็สิไปจุดเทียนกับธูปที่เราได้มาเลยค่ะ แล้วก็เราก็จะไปไหว้อธิษฐานขอพรจากพระธาตุนาดูนกันนะคะ สำหรับธูปเทียนที่เราขอพรจากพระธาตุนาดูนแล้วแล้วเราก็สิขอข้างล่าง เพราะว่าเพิ่นมีสถานที่จัดไว้ให้อยู่ข้างล่าง พร้อมกระถางธูปเทียนอิหยังไว้ท่าปักธูปเทียนเนาะค่ะ เพิ่นก็สิมีหม้องไว้ เราก็สิบ่ได้เอาขึ้นไป อั่น ไหว้ข้างเทิงพระธาตุเนาะค่ะ เราจะ จะถือดอกแต่ดอกไม้ขึ้นไปไหว้เทิงพระธาตุซื่อซื่อ สำหรับหม้องนี้เพิ่นก็จัดเตรียมไว้ให้แล้ว เราก็ยืนขอพรขอหยังข้างล่างนี่แหละ แล้วแล้วเราก็ค่อยสิไปถวาย อั่น เอาดอกไม้ไปวางไหว้อยู่ข้างเทิงพระธาตุเนาะค่ะ มันก็สิมีหลายหลายจุดอยู่ดอกค่ะว่าเราสิสามารถไหว้หม้องใดก็ได้นั่นนะ หม้องพระเพิ่น เพิ่นก็สิมีพระตั้งอ้อมอ้อมไว้นั่นแหละ เป็นจุดเป็นจุด เพราะว่ามันก็สิอั่งกันเนาะค่ะ คัน คันว่า อั่น รอคิวกันเข้าไปไหว้เนาะ สำหรับจุดนี้เราก็สิขึ้นไปไหว้พระหม้องพระธาตุนาดูนนี่ล่ะค่ะ เทิงเทิงพระธาตุนาดูนก็ เราก็สิไหว้หม้องนี้แล้วก็จะเอาดอกไม้วางไว้ตรงนี้เลยเนาะค่ะ หลังจากไหว้เสร็จแล้วก็เลยลงมาเบิ่งต้นโพธิ์ทองค่ะ สวยงามมากเลยอยู่หน้าพระธาตุนาดูน เราสามารถทำบุญได้ อันนี้ก็เป็นภาพที่ถ่ายไว้สำหรับไผที่บ่เคยมาต้องลองมาทำบุญที่พระธาตุนาดูนเด้อค่ะ จะเห็นความสวยงามมากมากค่ะ